คือคิ้วที่ปัดแค่รอบเดียวนะคะ ปกติแล้วพี่จะปัดมาสคาร่าคิ้วอยู่ประมาณ 2 รอบนี่คือคิ้วฉัน คือความยาวเขาได้อยู่ แต่ความล้างง่ายด้วยการล้างด้วยน้ำเนี่ย Makeup Remover เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่สามารถ remove มาสคาร่าแม่รุ่งได้ เธอ วันนี้ฉันมีของเล่นใหม่ สวัสดีเธอ วันนี้ฉันมีของเล่นใหม่ ฉันมีของเล่นใหม่นะคะ ก็ใครที่เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอยู่ใน TikTok วันนี้ จะบอกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักสิ่งนี้ มันคือมาสคาร่าแม่รุ่ง นี่ค่ะ ฉันได้มาแล้วมาสคาร่าแม่รุ่งของพี่เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่ซื้อสีน้ำตาลมา คือปกติแล้วมาสคาร่าที่พี่ใช้นะจะเป็นมาสคาร่าของ Maybelline มันก็หยุดกับสิ่งนี้มาเป็นปีๆ จนกระทั่งฉันไปไถฟีดของ TikTok แล้วฉันไปเจอมาสคาร่าแม่รุ่ง ซึ่งหลายคนมาโชว์ฉันว่ามันยาวมากนะคะ คือพอปัดแล้วมันยาวมาก ฉันก็เลยต้องโดนแล้วแหละ ต้องโดนแล้วไหมอะไรเงี้ย ฉันก็เลยไปโดนมา วันนี้ก็เลยจะมารีวิวว่า มันเป็นแบบที่เขารีวิวกันใน TikTok ไหม มันได้ผลอย่างนั้นจริงไหม ฉันก็จะแบบรีวิวแบบตรงๆ ตรงไปตรงมา เพราะว่าอยากให้คนดูที่ตั้งใจจะซื้อหรือว่าที่ตั้งใจจะใช้ หรือกำลังพิจารณาตัดสินใจซื้อดีไหมอ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ ก็จะพูดทั้งข้อดีและข้อเสียของเขานะคะ มันจะได้เป็นแฟร์ๆกัน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เวทน้ำหนักเอาด้วยตัวของตัวเองนี่แหละ อ้างอิงก่อนมาสคาร่าที่พี่ใช้ก็คือของ Maybelline ที่เป็นตัวนี้นะคะ แล้วความประทับใจของตัวนี้หนึ่งคือเขาหนาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาปัดแล้วยาวอยู่แล้ว แล้วก็การล้างเนี่ยก็ใช้แค่ Makeup Remover มันก็ล้างออกได้ง่ายนะคะ ทีนี้ตัวของแม่รุ่งเนี่ยเขาเคลมนะคะ เคลมว่า 1 ปัดขนตายาว ยาวได้ยาวดียาวหนามาก แล้วก็ 2 ก็คือล้างออกง่าย ล้างด้วยน้ำก็ออกแล้วนะคะ เราก็เลยอ่ะลองที่จะออกตัวก่อนว่าขนตาพี่เป็นขนแข็ง เป็นขนที่แข็งนะคะ มีความแข็ง มีลักษณะแข็ง หนา และ ดื้อนะคะ ดื้อในที่นี้คือเนี่ยขนาดที่คิ้วที่พี่จะปัดเนี่ย อันนี้คือฉันใช้ของแม่รุ่งนะคะ ถ้าเธอเห็นมันเป็นเส้นๆเนี่ยคือของแม่รุ่งค่ะ การปัดเนี่ย คิ้วถ้าจะปัดให้มันตั้งก็คือต้องใช้กาว แล้วก็กาวต้องแนบแบบเลยมันถึงจะตั้งก็ขนตาเนี่ยปัดเท่าไหร่ก็ไม่งอนนะคะ เป็นคนที่ปัดขนตาเท่าไหร่ก็ไม่งอน ต้องใช้ไฟแช็กลนนะคะ ไฟแช็กลนตัวที่ดัดขนตาแล้วค่อยปัดแล้วมันค่อยงอน งอนขึ้นมานิดนึง แต่มันก็จะไม่ได้งอนแล้วอยู่ตั้งค้างอยู่ทั้งวัน มันแค่จะงอนแค่ช่วงใดช่วงแรกที่ฉันเริ่มปัดมาสคาร่า อันนี้คือออกตัวก่อนว่าขนตาขนคิ้วที่เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีขนตางอนอยู่แล้ว หรือว่าขนตาที่ยาวอยู่แล้วนิดหน่อย อันนี้อาจจะให้ผลที่แตกต่างกัน เราต้องเข้าใจ basic ของมันก่อนเนาะ เราว่าแม่รุ่งเนี่ยเป็นเหมือนแบรนด์ที่เพิ่งขึ้นใหม่ ไม่ได้เป็น mass brand ที่คนรู้จักมากมายขนาดนั้น เป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาตีตลาดในความรู้สึกฉันนะเพราะว่าฉันเพิ่งรู้จักเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์อินเตอร์ประสบการณ์ที่ใช้พี่พูดถึงเรื่องที่พี่ไม่ชอบก่อนละกัน สิ่งที่พี่ไม่ชอบในมาสคาร่าของแม่รุ่งนะคะ ก็คือ มันเลอะ มันแห้งช้านะคะ พอปัดแล้วเนี่ยมันแห้งช้ามาก พอมันแห้งช้าเนี่ยพอเราปัดขนตาบนแล้วเรากระพริบตา มันจะเลอะข้างล่างนะคะ คือถ้าจะให้ฉันค้างตาตึงไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ขนมาสคาร่ามันแห้งเนี่ย มันก็ไม่ได้ปะคือฉันก็จะไม่ได้เพราะว่าฉันก็เป็นคนกระพริบตานะ คือมนุษย์เรามันกระพริบตาถี่อยู่แล้วจ้ะ พอฉันปัดปุ๊บเนี่ย แล้วฉันกระพริบตาหลังจากนั้นน่ะ ตัว จุดดำๆมันจะมีความมาสคาร่าไม่แห้งมันก็จะมาเลอะตรงใต้ตานะคะ หรือว่าพอเราปัดใต้ตาเนี่ย ขนตาใต้ตาเนี่ย พอเราปัดขนตาใต้ตาเนี่ยมันก็จะมาเลอะตรงนี้ คือมันแห้งช้า นี่คือสิ่งแรกที่ไม่ชอบของมาสคาร่าแม่รุ่งนะคะ อันที่สองที่รู้สึกว่าไม่ชอบมาสคาร่าแม่รุ่งก็คือมันล้างออกยาก ใครก็ตามที่เคลมว่าล้างออกง่าย ฉันรู้สึกว่ามันล้างออกยาก ล้างออกยากด้วยในที่นี้คือง่ายมันก็ง่ายแหละ ด้วยวิธีของมันง่าย แล้วก็ประหยัดเพราะว่าเราไม่ต้องไปหาเมคอัพรีมูเวอร์มาเพื่อล้างมาสคาร่า เราใช้น้ำเฉยๆ มันก็ออกถามว่าใช้น้ำเฉยๆมันออกจริงไหม มันออกจริงนะคะ ถ้าเทียบกับตัวก่อนอื่นๆที่พี่ใช้ long time ago ที่เป็น way เดียวกันคือล้างน้ำออก อันนั้นคือเขาปัดปุ๊บปุ๊บออกเลยนะ หลุดเลยไม่ต้องใช้เวลานาน แต่อันนี้คือต้องใช้ให้น้ำอ่ะอยู่บนขนตาเราอ่ะประมาณสัก2นาที เขาบอกนะในรีวิวเขานะบอกว่าคือต้องเอาน้ำให้มันเปียกให้มันชุ่มขนตาเราแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก2นาทีแล้วมันจะหลุด ฉันใช้2นาทีมันไม่หลุด อาจจะเป็นด้วยขนตาฉัน มันไม่หลุดนะคะ ฉันก็เลย แรกๆเนี่ยเราก็ซื้อมาเราก็ไม่ได้ดูรีวิว ซึ่งเป็นบทเรียนนะคะทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อสินค้าอะไรมา คุณต้องดูรีวิวจ้ะ ฉันไม่ได้ดูรีวิว พอฉันไม่ได้ดูรีวิวเนี่ย ฉันก็จะมีความรู้สึกว่า ฉันล้างทำไมฉันล้าง เมคอัพรีมูเวอร์แม่งไม่ออกวะ แต่ว่าพอฉันถูไปสักพัก ฉันใช้น้ำถู คือพี่จะล้างหน้า2 step อยู่แล้วเนาะ คือล้างหน้าด้วยเมคอัพรีมูเวอร์ก่อน แล้วก็ล้างหน้าด้วย cleansing ธรรมดาก่อน ทีนี้พอล้างหน้าด้วย cleansing เนี่ย เราเริ่มเอา cleansing มาถูถูถูมันก็จะเริ่มออกบ้าง แล้วก็ ด้วยความที่มันไม่ออกเนี่ย มันทำให้เราถูตาค่อนข้างเยอะ ซึ่งการถูตาค่อนข้างเยอะเนี่ย มันส่งผลให้เราเกิดริ้วรอยใต้ตาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราไปค่อนข้างที่จะรบกวนบริเวณรอบใต้ตาเราค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้คือความที่แบบใครที่ว่ามันล้างด้วยน้ำง่ายเนี่ย ฉันว่ามันยากสำหรับฉันนะสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่ามันยากเพราะว่ามันต้องใช้เวลา ก็ปรับตัวอยู่ประมาณหนึ่งกว่าจะเข้ากับเขาได้นะคะ คือฉันใช้แล้วฉันก็ต้องแบบอยากรู้ว่ามันดีจริงๆไหม ฉันก็เอาวะ เขาบอกว่าต้อง2นาที สิ่งที่พี่ทำนะคะ สิ่งที่พี่ทำ พี่ล้างเครื่องสำอางตอนอาบน้ำนะ ฉันล้างเครื่องสำอางล้างหน้า ก็เอาน้ำโปะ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 ไป แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ให้พวกเครื่องสำอางที่มันติดอยู่ตาติดอยู่มาสคาร่าติดอยู่ตาติดอะไรเนี่ย ออกบริเวณตาก็มีการถูนิดหน่อยนะคะ ถูนิดหน่อย แต่ตอนนั้นมาสคาร่าของแม่รุ่งยังไม่ออกนะจ๊ะ สิ่งที่ฉันทำต่อไปก็คือ ฉันก็ล้าง cleansing ปกติก็ถูถูถู ซึ่งก็ใช้น้ำล้าง แต่มาสคาร่าแม่รุ่งยังไม่ออกนะคะ ฉันยังไม่จบเกมนะคะ ฉันก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เอาหน้าเนี่ยไปอังอยู่ใส่ฝักบัวให้น้ำมันลงหน้าฉันเยอะๆ เพื่อที่จะให้น้ำมันโดนตากับโดนคิ้วฉันเพราะว่าฉันปัดมาสคาร่าอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็อาบน้ำเสร็จออกมาล้างหน้าอีกรอบหนึ่ง จะเริ่มเห็นว่ามาสคาร่ามันหลุด เขาบอกว่า 2 นาที แต่ฉันใช้เวลานานมากกว่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ตรงที่ขนตาของเรามันแข็ง แล้วก็มันดื้อ แล้วก็มันออกยาก ก็อาจจะเป็นที่ตัวพี่ไม่ใช่ตัว Product เนาะ เนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ว้าวกับจุดนี้ของเขามากนัก แต่จุดที่ว้าวเราต้องมาก็คือในเรื่องของความยาว เขายาวได้ใจไหมคุณดูคิ้วฉัน นี่คือคิ้วที่ปัดแค่รอบเดียวนะคะ ปกติแล้วพี่จะปัดมาสคาร่าคิ้วอยู่ประมาณ2รอบ นี่คือคิ้วฉัน คิ้วฉันก็ได้อยู่2รอบก็คิ้วยาวมาก คือพี่จะบอกก่อนว่าพี่เป็นคนซื้อมาสคาร่าเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการเอามาปัดขนตานะ พี่เอามาโฟกัสในเรื่องของการปัดขนคิ้ว เพราะว่าความ matter ใดๆเนี่ย ความแต่งหน้าของพี่เนี่ยสิ่งที่พี่ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือคิ้ว คิ้วฉันต้องเด้ง หรือฉันจะไปไหน ต่อให้ฉันไม่มีเวลาแต่งหน้า คิ้วฉันต้องเด้ง เพราะฉะนั้นพี่จะซื้อมาสคาร่ามาปัดคิ้วก็จะเห็นว่าคิ้วมันเป็นเส้นมากขึ้นเห็นไหมอ่ะแล้วก็ขนตาก็มีความยาวอยู่ประมาณนึงนะคะ ถ้าเทียบกับตัวที่พี่ใช้ประจำตัวที่เป็นพี่ประทับใจนะคะ ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่พี่ใช้มาเป็นปี จะบอกว่าประทับใจตัวนั้นอยู่แล้ว แต่อะไรเป็นเหตุและผลให้เราลองมาซื้อของแม่รุ่งดู เพราะว่าเราต้องการลองว่ามันจริงไหม เพราะว่าถ้ามันดีจริง ๆ โดยที่ล้างออกง่ายจริง ๆ อย่างที่เขาเคลมทุกกรณีเนี่ย มันจะทำให้เราช่วยประหยัดเรื่องพวก Makeup Remover ที่มันล้างใต้ตาเราได้ค่อนข้างง่าย แล้วเราจะไม่จำเป็นต้องขยี้ตา ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เคยชอบมาสคาร่าตัวหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะตอนที่อยู่ดูไบเนี่ยฉันชอบมาสคาร่าตัวหนึ่งที่มันขายอยู่ที่ดูไบเลยนะคะเป็นตัวที่ล้างน้ำออกเลย ล้างแบบนิดเดียวออก แล้วก็พอปัดนี่คือยาวมากนะคะ เป็นไฟเบอร์ แล้วก็ยิ่งปัดยิ่งยาว ตัวนั้นยิ่งปัดยิ่งยาว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่รุ่งอาจจะเป็นคล้ายๆกับตัวนั้น เราก็เลยลองตัดสินใจซื้อ พอตัดสินใจซื้อสิ่งก็ไม่ได้ผิดถึงกับผิดหวังแบบผิดหวังผิดหวังนะ แต่จะมีความรู้สึกว่าคือความยาวเขาได้อยู่ แต่ความล้างง่ายด้วยการล้างด้วยน้ำเนี่ย Makeup Remover นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ Makeup Remover ไม่สามารถ remove mascara แม่รุ่งได้ ไม่สามารถเลยนะคะ สิ่งที่สามารถล้างได้ก็คือน้ำ เธอแค่ต้องใช้น้ำ แต่มันต้องใช้ความพยายามในการให้น้ำเปี่ยมล้นบนดวงตาแล้วก็คิ้วเพื่อให้มัน absorb เพื่อให้ขนคิ้วเราก็ขนคิ้วและขนตาเราที่เราปัดมาสคาร่าเนี่ยมัน absorb น้ำ มัน absorb น้ำมันดูดน้ำเพื่อที่มันจะไปปล่อยตัวไฟเบอร์ออก อันเนี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันพยายามเกินไปสำหรับ การล้าง แต่ว่าใดๆทั้งหมดทั้งปวงเรารู้สึกว่าเออมันก็โอเค ถือว่าเป็นแบรนด์คนไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันก็มีคุณภาพของมัน แล้วก็มันก็สามารถสู้ กับแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นมาสคาร่าที่อยู่เคาน์เตอร์แบรนด์ได้สู้ได้นะคะ ใครที่ไม่ติดปัญหาเหมือนกันกับพี่ว่าเอ้ยมันล้างนานไปหน่อย พี่แค่ไม่ชอบแค่ความเลอะของเขา ความแห้งช้าของเขา เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาปัดแล้วเขาแห้งเลย แต่ว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแค่ไม่ชอบในเรื่องของมันใช้ความพยายามในการล้างมากเกินไป เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็โอเคจริงไหมก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจจะซื้อมาสคาร่าของแม่รุ่งนะคะ ดูคลิปนี้แล้วลองไปพิจารณาตัวเองดูว่าไอสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดอะมัน matter กับเราไหม มันจำเป็นสำหรับเราไหม มันสำคัญสำหรับเราไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้สำคัญ แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น เราก็โอเค พอใช้ความพยายามในการล้างได้ ถามว่ามันสร้างความลำบากกับเรามากไหมในการล้าง มันไม่ได้สร้างความลำบากหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็พอเราค้นพบวิธีการอย่างที่พี่บอกแหละว่า พอล้างรอบแรกก่อน ล้างหน้า makeup remover เอาพวกเครื่องสำอางอื่นๆก่อนออกก่อน แล้วก็เราก็ไปอาบน้ำเรากลับมาเราล้างหน้าอีกรอบนึง มันก็ออกแล้ว คือเราแค่ต้อง adapt กับเขาค่อนข้างเยอะ แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันต้องพยายามมันใช้เวลา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันอยากได้อะไรที่มันไม่ต้องใช้เวลามากแค่นั้นเองนะคะก็ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นหลักมันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ก็ลองซื้อมาใช้ดู เพราะว่าถามว่ายาวจริงไหมยาวจริง การันตีว่ายาวจริงค่ะ